งูเห่า ตัวนี้ก็เป็นโลหรอครับเนาะ
ว้าย
บ่เหลือเนาะ อันตรายนะครับ
ขอขวด
ในคอขวด
นี่เด้ เนี่ย
หลังมันขอขวดขอไข่ดู ไปดูเลขดิพรุ่งนี้หวยออก
ขอขวด
เอาไฟออกเอาไฟออกมาครับ
ดูว่าเป็นเลขดิ โอ้ น่ะดูว่าเป็นเลขดิ
นี่น่ะ สุดยอดเลยงูเห่าเฮ้ยแต่ย่านครับระวังนะผู้ใดหาหนู ครับสวัสดี FC นะครับมื้อนี้ก็มาทำการยิงหนูนะครับ กับบรรยากาศตอนแรกนะครับตะเวนกำลังตกดินนะครับมืดๆนะครับ เฮาก็สิมาทำการยิงหนูกันนะครับก็ ท้ายเจอหน้าพ่อตากันนะครับเฮาก็สิเริ่มไปเบิ่งหมายที่เฮาทำการ ที่จะมายิงมื้อนี้นะครับ จะพบกับเถียงนาวีดีโอครับมื้อนี้ครับ นี่เป็นหมายที่เขาจุดไฟแล้วนะครับ ก่อนที่เขาจะจุดไฟมันก็มีฮอยหนูอยู่นะครับ นี่ครับ นะครับ หลังจากที่เขาจุดดาวหนูก็หนีครับหนีไปอยู่ในป่านะครับ ก็จะเป็นหมายของป่า ทูบนะครับแล้วก็ป่าหญ้าคานะครับ นี่นะครับเราให้เบิ่งบรรยากาศครับ นี่นะครับ เขาก็ยิงแถวนั้นแหละครับ เป็นยังเบิ่งกันต่อเลยครับ นี่ก็เป็น ป่าหญ้าคาที่เขาถือมายิงมือนี่นะครับ หมายเป็นลักษณะนี้ครับ นกกาเว้าก็มีครับบรรยากาศบ้านๆครับ เฮาสิ หยอดลักษณะแบบนี้ครับนี่เป็นช่องที่เฮาเฮ็ดไว้นะครับ นี่นะครับ ข้างในครับ ครับ ทางยางแบบนี้ครับ ครับการอ้อยที่อ้อยลักษณะนี้แหละครับ นี่นะครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ ตอนนี้ก็เฮ็ดช่องไว้ซื่อนะครับบ่ทันได้หยอดเขานะครับ เป็นช่องแบบนี้ครับ นี่นะครับ ก็เห็นว่าทางหนูก็จะพอมีอยู่นะครับ อยู่ข้างในนะครับ เราก็สิอ้อยไว้นะครับ
ผมไม่เคยเจอแต่เจอมาแล้ว ไม่เคยรู้เลยว่าเขย่าตอกแล้วหนูจะเข้า
ข้าวเปลือก ผสมลำ
ถ่ายคลิปไปนู่นมันจะรู้สึก ไม่เคยเชื่อเลยนะไปเป็นนั้นก็เชื่อเลย
โอ้ยิ่งผาดครับ โอ้ยิ่งผาดกับข้างในเมื่อกี้ครับ หนูนั่งอยู่นี่นะครับ โอ้ถูก โอ้น่าเสียดายครับ เอาไหมเอาไหมครับ ดังตุ๊บถือหญ้าครับบ่ถือหนูเลย แก้มือไหมครับ แก้มือไหม ขออภัยครับขออภัยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันใหม่ ไปของต่อไปเลยครับ เดี๋ยวใส่ลูกปืนก่อนครับ เรียบร้อยครับ โดนนะครับหนูน้อยนะครับ นะครับ นะครับ หนึ่งแต้มครับสำหรับ หนูทองขาวหน่อยนะครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ นี่ครับ ขออนุญาตเคลียร์ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้หนูใหญ่เหรอวะ โอ้ โหโล8 ขีดเลยมั้งนี่
ทำ8 ขีดแต่ทำโลนั่นน่ะ
โอ้สุดยอดเลย หนูใหญ่ นะครับ โอ้ใหญ่เลยครับ ครับโอ้สุดยอดเลยครับ อ๋อเคลียร์จังน้อยครับ โอ้ไซส์ใหญ่ครับ ขนาดแขนอ่ะ โอ้ว่าไงเลย หนูก็จะมั่นนะ
ใช้หลายปีแล้วมันหักหมด นี่ใบต่อมันดำๆนี่ใบใหม่มันเติม
หนูตอก โอ้ อันนี้ งูเห่า <laughs> งูเห่าครับนี่ ยิ่งหนูเจองูเห่า ตัวนี้ก็ทำแขนครับ นู่นนะ เทียบกับปืนผา
ตายกับกระบอกนี่แหละ
ตายกับบอกนี่เลย ยิงหนูเจองูเห่านะครับนี่ เป็นตะยานครับ เอาหั
ใครขวเว้ย
วแล้ว
โอ้ในตู้ไปเอาไปขววะ โอ้กินร้อนดีเลย
โอ้กิน
เขาว่ามันอร่อย
พิษต้องเอาพิษออกเลย
เหนียวลอกเลย
ครับ
ตัดหัวทิ้งเนาะขอไข่มันโบ้แผ่ดูดีแท้
ตัวใหญ่ครับว่ะ
ถ้าเป็นคนกลัวนี่วิ่ง
ผมนี่ได้กลัวงู
เยี่ยวเหนียวนะ
นู่นน่ะ
ขอขวด
ในคอขวด
นี่เด้
เนี่ย
หลังมันขอขวดขอไข่ด้วยไปดูเลขดิพรุ่งนี้หวยออก
เอาไฟออกเอาไฟออกมาครับโอ้
ดูเป็นเลขดิ น่ะดูเป็นเลขดิ
นี่น่ะ สุดยอดเลยงูเห่าเฮ้ยแต่ย่านครับระวังนะผู้ใดหาหนู
พวกกลัวก็ต้องออกเด้อ
บ่ต้องออกแล้วพวกใบยานหนู
เป็นตาย้านเลย
น่ะ นี่ครับ
พวกกัน
งูเห่า ตัวนี้ก็เป็นโลหรอครับเนาะ
ว้าว
มันเหลือเนาะ อันตรายนะครับ ตายตั้งปืนผา
โอ้เห็นไม่จงเลยเด้อ
นี่นายพรานยิงอ่ะ นายพราน
ลาเบญจมิตร
เออ
ป้องขาวป้องดำด้วย
ครับ
ดูท้องดูท้อง
โอเค ยิงหัวเขาสิอยู่
หมานหมาน
ท้องเนาะท้องมันครับมึงท้องมัน เยอะ
เฮ้ยไข่บ่
ไม่ไข่ดอก
ครับครับโอเคครับขอบคุณครับ